สวัสดีครับเด็กๆเรื่องที่จะนำเสนอต่อไปก็คือเรื่องมาตราส่วนนะครับเด็กๆรู้จักมาตราส่วนกันไหมครับ เอ๊ะแล้วเราเห็นกันที่ไหนนะมาตราส่วนนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วมาตราส่วนนะครับก็จะกำหนดอยู่ในแผนที่หรือแผนผังนะครับตอนนี้เรามาดูกันก่อนนะครับว่าเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่ามาตราส่วนนะครับ ครูยกตัวอย่างเป็นแผนผังอันนี้นะครับกำหนดมาตราส่วนไว้ที่1เซนติเมตรต่อ5เมตรนะครับเรามาทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับว่า มันมีความหมายว่าอย่างไรนะครับมาตราส่วน1เซนติเมตรต่อ5เมตร เราจะอ่านว่ามาตราส่วน1เซนติเมตรต่อ5เมตรนะครับเวลาเขาเขียนมาให้อย่างเงี้ยนะครับมาตราส่วนนะเราก็มีจุด2จุดจุดตรง2จุดตรงนี้นะครับเราจะอ่านว่าต่อ ก็จะอ่านว่ามาตราส่วน1เซนติเมตรต่อ5เมตร หมายความว่าอย่างไรครับ1เซนติเมตรต่อ5เมตรถ้าเราเห็นว่าเราจะมีจำนวนบอกความยาวนะครับอยู่2แห่งด้วยกันนะครับระหว่างเครื่องหมายต่อตรงนี้นะครับ1ทางด้านซ้ายมือนะครับจะหมายความว่า ความยาวในรูปนะครับอันนี้1เซนติเมตรในรูปก็คือในกระดาษที่เขาเขียนมาให้นะครับเราก็พิจารณาตัวนั้นและ5ข้างหลังนี้นะครับ5เมตร ถ้าอยู่ในกระดาษหรืออยู่ในรูปคงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่ากระดาษแผ่นเล็กนิดเดียวนะครับดังนั้น ก็จะหมายถึงความยาวจริงดังนั้นเมื่อเราพิจารณามาตราส่วนนะครับจำนวนที่อยู่ข้างหน้า และหน่วยเซนติเมตรตรงนี้นะครับ จะหมายถึงความยาวในรูปของแผนผังหรือแผนที่นั้น นะครับส่วน จำนวนที่อยู่ข้างหลัง นะครับทางด้านขวามือของเครื่องหมายต่อตรงนี้นะครับก็คือความยาวจริงนั่นเอง ตอนนี้เรามาดูสิครับ1เซนติเมตร ต่อ5เมตรในมาตราส่วน จากรูปเห็นไหมครับความกว้างจะ3เซนติเมตรความยาวจะ6เซนติเมตร แล้วความยาวจริงจะเป็นยังไงเราจะคิดยังไงครับ ความกว้าง3เซนติเมตร พิจารณาจากมาตราส่วน1เซนติเมตรต่อ5เมตร ดังนั้นรูปสนามหน้าบ้านนะครับรูปสนามหน้าบ้านที่เป็นแผนผังที่เขียนมาเนี่ยนะครับมีความกว้าง3เซนติเมตรเราจะนำ3ไปไหนครับ ไปคูณกับ5ในมาตราส่วนที่เป็นความยาวจริงตรงนี้ ความยาวในแผนผังคูณกับ ความยาวจริงในมาตราส่วน ก็จะเป็นระยะทางจริงหรือความยาวจริงนะครับ ก็จะเท่ากับ15 3คูณ5เท่ากับ15นะหน่วยที่ได้ก็จะเป็นความยาวจริงคือเมตรนะครับก็แสดงว่าสนามหน้าบ้านเนี้ยถ้าเป็นของจริงๆแล้วก็ จะมีความยาวทั้งหมดเนี่ย15 เมตร แล้ว ความยาว6เซนติเมตร พิจารณาจากมาตราส่วน1เซนติเมตรต่อ5เมตร เด็กๆคิดสิครับว่า จะทำยังไงครับเพื่อที่จะหาความยาวจริงของสนามหน้าบ้านนี้ รูปสนามหน้าบ้านยาว6เซนติเมตร นะครับก็เอา6เซนติเมตรไปคูณกับความยาวจริงความยาวในภาพไปคูณกับความยาวจริงในมาตราส่วน6คูณ5ได้เท่าไหร่ครับ30เห็นไหมครับเพราะนั้นสนามหน้าบ้านความยาวจริงๆก็คือ30เมตร ทีนี้เด็กๆมาดูนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปของกระดาษแผ่นหนึ่ง ซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เห็นไหมครับ ในรูปเขียนว่า 2.5 เซนติเมตร และ 3.8 เซนติเมตรซึ่งเป็นความยาวด้านนี้เป็นความกว้างนะครับมาตราส่วนให้มาว่า1ต่อ10คราวนี้จะแตกต่างจากมาตราส่วนชุดแรกมาตราส่วนชุดแรกจะมีหน่วยกำกับมาด้วยเห็นไหมครับแต่ชุดนี้ไม่มี นะครับมาตราส่วนชุดนี้ไม่มีนั่นหมายความว่ามาตราส่วนนี้ นะครับจะใช้หน่วยเดียวกัน ในที่นี้เนื่องจากรูปเป็นเซนติเมตรใช่ไหมครับ นั่นหมายความว่ามาตราส่วน1ต่อ10อันนี้ก็จะหมายความว่า ความยาวในรูป1เซนติเมตร แทนความยาวจริง10เซนติเมตร ถ้า1ต่อ100ก็จะเป็นความยาวในรูป1เซนติเมตรนะครับแล้วก็ความยาวจริง100เซนติเมตรบางครั้งนะครับจะเจอถึงขนาดที่เรียกว่า1ต่อ1แสนก็ยังมีนะครับ1ต่อ50,000นะครับก็ความหมายอย่างเดียวกันคือหน่วยมันเหมือนกันนะครับหน่วยเหมือนกันถ้าหน่วยเป็นเซนติเมตรก็เป็นเซนติเมตรเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราย้อนกลับมาดูที่มาตราส่วน1ต่อ10ในกระดาษแผ่นนี้นะครับ เราก็จะหาความกว้างของกระดาษแผ่นนี้ที่เป็นความกว้างจริงๆได้อย่างไรนะครับ จากมาตราส่วน1ต่อ10เราก็นำ 2.5 ซึ่งเป็นความยาว ในรูปมาคูณกับความยาวจริงในมาตราส่วน 2.5 คูณด้วย10เด็กๆคงจำได้นะครับ ว่าเมื่อ10คูณกับจำนวนใดทศนิยมจะเลื่อนทางขวา1ตำแหน่งก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ25เซนติเมตรงั้นแสดงว่ากระดาษแผ่นนี้มีความกว้างจริงนะครับ25เซนติเมตร ครูอยากรู้ว่า ทำไมครับเราจึงต้องมีมาตราส่วนเพราะอะไรเด็กๆครับ เด็กๆตอบได้ไหมครับ มาตราส่วนทำไมเราต้องมีมาตราส่วนก็เพื่อที่จะว่า ให้เรารู้ว่าเพราะมาตราส่วนเนี่ยทำให้เราทราบความยาวจริงนั่นเองหรือทราบถึงความยาวจริง ภาพที่วาดออกมาแล้วไม่ได้กำหนดมาตราส่วนให้ นะครับหรือแผนผังไม่ได้กำหนดมาตราส่วนมาให้ เราไม่สามารถที่จะตอบกลับไปได้เลยว่าแล้วของจริงล่ะจะมีความยาวเท่าไหร่นะครับฉะนั้นเมื่อเป็นแผนผังมีความจำเป็นมากจะต้องกำหนดมาตราส่วนนะครับ เด็กๆครับแล้วมาตราส่วนมีกี่แบบที่ครูนำเสนอไปเมื่อกี้นี้จำได้ไหมครับลองมาทบทวนดูสิครับว่ามาตราส่วนที่เด็กๆเห็นไปเมื่อกี้เนี้ย มันมีแบบใดบ้าง ใครสามารถตอบได้เก่งมากเลยครับก็มี2แบบด้วยกันนะครับ แบบแรกก็คือมาตราส่วนแบบใช้หน่วยต่างกัน เป็นไงครับแบบใช้หน่วยต่างกัน เห็นไหมครับเราก็จะต้องเขียนหน่วยกำกับไว้เช่นมาตราส่วน1เซนติเมตรต่อ5เมตรบางครั้ง1เซนติเมตรต่อ1กิโลเมตรบางครั้ง1เซนติเมตร ต่อ500เมตร1เซนติเมตรต่อ10กิโลเมตรก็แล้วแต่ว่าจะกำหนดมาตราส่วนใดลงไปในแผนผังนั้นหรือแผนที่นั้นนะครับ อีกแบบหนึ่งเด็กๆจำได้ไหมครับว่ามันคืออะไร มาตราส่วนแบบไหนครับ มาตราส่วนแบบใช้หน่วยเดียวกัน นะครับมาตราส่วนแบบใช้หน่วยเดียวกันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงครับ ก็เป็นอย่างนี้ครับก็คือว่าเราก็ไม่ต้องเขียนหน่วยกำกับเอาไว้หน่วยเดียวกันก็ไม่ต้องเขียนหน่วยกำกับไว้ครูยกตัวอย่างเช่นมาตราส่วน1ต่อ10อาจจะมี1ต่อ100 1ต่อ 1,000 1ต่อ 10,000 1ต่อ 50,000 หรือ1ต่อ 100,000 1ต่อ 500,000 ก็ได้1ต่อ1ล้านก็ได้นะครับก็แล้วแต่ว่าจะกำหนดเป็นเท่าไหร่นั่นหมายความว่า1หน่วยนะครับต่อ10หน่วย1หน่วยต่อ100หน่วยนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วที่นิยมกันก็คือ1เซนติเมตรนะครับต่อ10เซนติเมตรใช้หน่วยเป็นเซนติเมตรเหมือนกัน เด็กๆครับเดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันเลยนะครับว่าถ้าเป็นโจทย์ปัญหาที่ให้มานะครับแล้วเราจะหาความยาวจริงได้อย่างไรครับ แผนผังของสระว่ายน้ำวัดความกว้างได้4เซนติเมตรวัดความยาวนะครับได้5เซนติเมตร ถ้ารูปนี้นะครับใช้มาตราส่วน1เซนติเมตรต่อ5เมตรความกว้างและความยาวจริงของสระน้ำแห่งนี้จะเป็นเท่าไหร่ นะครับจากโจทย์ข้อนี้ นะครับเราจะเห็นว่ามาตราส่วน1เซนติเมตรต่อ5เมตร ดังนั้นความยาวในรูป1เซนติเมตรนะครับก็จะแทนความยาวจริง5เมตรนะครับโดยพิจารณาจากมาตราส่วนนะครับ ความยาว ในภาพเป็นไงครับ5เซนติเมตรใช่ไหมครับที่โจทย์กำหนดมาให้ นะครับก็จะแทนความยาวจริงก็คือ5นะครับ5ตัวนี้นะครับคือ5ของในรูปแล้วก็คูณด้วยความยาวจริง ในมาตราส่วนเห็นไหมครับ5ก็จะเท่ากับ25เมตร ต่อไป เป็นโจทย์อีกข้อหนึ่งนะครับ แผนผัง บริเวณโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับเขียนมาตราส่วนไว้1ต่อ100เมื่อวัดระยะทางในแผนผังระหว่างห้องอาหารกับโรงฝึกงานนะครับได้50เซนติเมตรอยากทราบว่า ถ้าต้องเดินทางจากห้องอาหารไปโรงฝึกงานจะเป็นระยะทางเท่าไหร่ นะครับมาตราส่วน1ต่อ100หมายความว่าอย่างไรครับ ดังนั้นความยาวในรูป1เซนติเมตรนะครับก็จะแทนความยาวจริง100เซนติเมตร นะครับ100เซนติเมตรแล้วเราจะหาความยาวจริงนะครับจากระยะทางห้องอาหารกับโรงฝึกงานได้อย่างไรครับ ความยาวในรูปคือ50เซนติเมตรเห็นไหมครับก็จะแทนความยาวจริงก็คือ50นะครับ50นี่คือความยาวในรูปแล้วก็คูณ ด้วยความยาวในมาตราส่วนคือ100นะครับก็จะได้เท่ากับ 5,000 เซนติเมตร เด็กๆเห็นไหมครับว่า 5,000 เซนติเมตรเนี่ย จะดูแล้วเนี่ยมันเป็นหน่วยที่ไม่เหมาะสมแล้วเราจะทำยังไงครับ เด็กๆว่าหน่วยที่เหมาะสมควรจะเป็นอะไร นั่นก็คือนำ 5,000 ไปหารด้วย100นะครับ100มาจากไหนครับ100ก็มาจาก1เมตรนะครับมีความยาวเท่ากับ100เซนติเมตรเราจะทำหน่วย 5,000 เซนติเมตรให้เป็นเมตรนั่นเองนะครับ ก็นำ 5,000 หารด้วย100นะครับ 5,000 หารด้วย100ก็จะได้50เมตร ดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่าถ้าเราจะเดินทางจากห้องอาหารไปโรงฝึกงานก็จะเป็นระยะทาง50เมตรครับ เด็กๆครับ เวลาที่เราจะคำนวณหาระยะทางจริงโดยที่โจทย์กำหนดมาตราส่วนมาให้เด็กๆจะทำอย่างไรครับเราก็ต้องพิจารณาว่ามาตราส่วนนั้นเป็นมาตราส่วนที่ไม่กำหนดหน่วยใช่ไหมหรือมาตราส่วนที่กำหนดหน่วยมาให้นะครับต้องพิจารณาก่อนถ้ากำหนดหน่วยมาให้นะครับ1เซนติเมตร ต่อ กี่เมตร1เซนติเมตรต่อกี่กิโลเมตรนะครับฉะนั้นในรูปเป็นความยาวเซนติเมตรก็นำมาคูณกับความยาวจริงซึ่งเป็นมาตราส่วนที่กำหนดให้แล้วเราก็จะได้คำตอบว่าความยาวจริงในของจริงนั้นเป็นเท่าไหร่นะครับ และถ้ามาตราส่วนเป็นมาตราส่วนที่ไม่กำหนดหน่วยนั่นหมายความว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะเป็น1หน่วยต่อ100หน่วย1หน่วยต่อ 1,000 หน่วยนะครับโดยทั่วไปแล้วมักจะเป็นหน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ เราก็สามารถที่จะ ใช้วิธีการเดียวกันในการคำนวณหาคำตอบแล้วเมื่อเราได้แล้วเราพิจารณาดูว่าหน่วยที่เราใช้มันสมเหตุสมผลไหม นะครับมันเหมาะสมกับชีวิตจริงไหมนะครับอย่างเช่น 5,000 เซนติเมตรอย่างนี้นะครับเราก็จะนึกภาพเนี่ยลำบากแต่เราสามารถที่จะตอบว่า หน่วยที่ใหญ่ขึ้นก็คือทำให้เป็นเมตรซะก็นั่นก็คือว่า1เมตรมีความยาวเท่ากับ100เซนติเมตรเราก็นำ100เนี่ยไปหารนะครับเมื่อได้คำตอบเท่าไหร่เราก็จะตอบเป็นความยาวเป็นเมตรนะครับเด็กๆครับคณิตศาสตร์ไม่ใช่เรื่องยากมันฝึกฝนและทำบ่อยๆและเด็กๆก็จะเก่งคณิตศาสตร์และสามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ครับ